สุขภาพดีต้องผลิตเอง สวัสดีครับเพื่อนๆ คนซ่อมรถปลูกผักนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเก็บไอ้นี่กัน กากกาแฟหมัก หมักไว้ได้หลายวันแล้วกัน อ่า เดี๋ยวเรามาเก็บใส่กระสอบดีกว่า เพราะว่าเราจะใช้กระบะเนี่ยทำอย่างอื่นอีก ลมหนาวเริ่มมาแล้วนะเพื่อนๆ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ เดี๋ยวนะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมตลอดเวลา กากกาแฟนะไนโตรเจนสูงนะเพื่อนๆ เราไปดูกันนะมีราขาวด้วย แต่เขาหลายวันแล้วเขาเริ่มเย็นลงแล้วแหละ โอ้โห ราขาวเต็มเลย อุ่นๆแล้วน่าจะเก็บไปใช้ได้แล้ว เอาไปผสมกับดินนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ราขาวเยอะขนาดไหน โอ้โห รำคาญสายจริงๆ นี่มากากกาแฟนะเพื่อนๆโอ้โห ราขาวเต็มเลย นี่ดู นี่แหละ ราขาวคือไนโตรเจนเยอะ อื้อหือ เยอะมากเลยนี่ น่าจะทั่วทั้ง ทั้งกระบะเลยนะ เดี๋ยว อีกมือหนึ่งทำอีกมือหนึ่งคุยนะ เดี๋ยวลองดูนะ โอ้โห เพื่อนๆ เห็นไหม เห็นราขาวไหมเพื่อนๆ นี่แหละ สุดยอดอาหารพืชเลยนะราขาวใหม่ๆเนี่ยไปปลูกผักผักจะงามมากๆเลย โอ้โห มีราเขียวด้วย นี่ นี่นี่มีราเขียวด้วยนะเพื่อนๆ อืม โอ้โห เยอะมากๆเลย โอ้โห ทำไปหลายวันแล้วนะเพื่อนๆ ทำคลิปไปหลายวันแล้ว น่าจะประมาณสักห้าวันได้แล้วนะเพื่อนๆ ลองไปดูนะว่าผสมยังไงนะ ทำคลิปไปแล้วนะ แต่วันนี้เราจะมาเก็บใส่กระสอบนะ นี่ ก็ไม่มีอะไร ก็ใส่กระสอบ แล้วเดี๋ยวเราไว้ผสมกับดิน เดี๋ยวจะลองผสมกับดินปลูกดู แต่เคยเอาไปปลูก ต้นแมงลัก หรือที่เขาเรียกผักอีตูนะ อุ้ยงามมากๆเลยเพื่อนๆ โอ้โหนี่ สุดยอดเลย ลองทำดูนะเพื่อนๆ ถ้ามีใครมีกากกาแฟก็ลองทำดูนะ เอามาหมักก่อนจะสุดยอดมากๆเลย ไม่หมักก็ปลูกได้นะเพื่อนๆ ไม่หมักก็ได้นะ เคย เคยไม่หมักนะ เอาไป โรยใส่ต้นไม้นะงามงาม เห็นน้อง น้องชายเคยทำนะ ว่าใส่กาแฟแล้วงาม ที่แรกผมก็ไม่เชื่อนะว่าเอากาแฟมาใส่แล้วงาม เพราะที่บ้านเขาขายกาแฟสดด้วย เขาก็เอากากกาแฟมาใส่ต้นไม้ ปรากฏว่างามมากๆ เนี่ยเดี๋ยวเราก็ไปเก็บไว้ แต่ถ้ารีบใช้ได้จะยิ่งดี เพราะในระหว่างที่เขามีราขาวเนี่ยไนโตรเจนเขาจะสูงมาก แต่ถ้าเกิดเก็บไว้นานราขาวหมดไปเนี่ย ไนโตรเจนก็จะเหลือน้อย ก็จะเหลือแต่ แกลบมันก็คือฟอสฟอรัส นี่เราใส่แค่สองอย่างเองนะ สามอย่าง ก็ตอนผสมก็จะมีไอ้นี่ด้วย อะไรอะ ลำ ลำ ลำอ่อน ลำละเอียดอะนะ เดี๋ยวมันใกล้จะค่ำด้วย เอาแบบ ไม่ต้องเยอะสั้นๆแล้วกันนะเพื่อนๆ <laughs> เอาแค่นี้ก่อนนะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม กากกาแฟหมักนะ ส่วนผสมมีอยู่สองอย่างเอง ใส่ลำไปด้วย ไปดูคลิปนะเพื่อนๆทำไว้เมื่อสัก สี่ห้า วันที่แล้ว ตอนนี้เริ่มไปใช้ได้แล้ว แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับ คนซ่อมรถปลูกผักนะ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ คิดถึงทุกคนนะครับ สวัสดีครับ